ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวอร์แมทช์แรกของผมกับการเข้ามาร่วมทีมไทยโซบราเตอร์ ทีมที่ หนึ่ง ปกติแล้วทีมไทยโซบราเตอร์ก็จะมีอยู่ สอง ทีมด้วยกันปกติแล้วผมก็จะอยู่ที่ทีม สอง ซึ่งเป้าหมายของการรวมทีมระหว่างทีมไทยโซกูดและทีมไทยบราเตอร์ ก็เพื่อ ที่จะติด หนึ่ง ใน สิบ ของอันดับโลก แต่ทำไปทำมา ปรากฏว่าเคยติดอันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว ซึ่งโดยปกติแล้วทีมที่ หนึ่ง ก็จะมีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด สามสิบ คน ซึ่งจะผลัดเปลี่ยนกันระหว่างทีมที่ หนึ่ง และทีมที่ สอง สำหรับการตี titans แล้ว ทีมที่ หนึ่ง จะตี titans อยู่ในระดับที่ สิบสี่ ดาว ส่วนทีมที่ สอง จะตี titans อยู่ในระดับ สิบ ดาว สิบเอ็ด ดาว สำหรับผมแล้วการเข้ามาร่วมทีมหนึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมาก เพราะว่าฮีโร่ที่ผมมีอยู่ก็ถือว่ายังน้อยมาก ถ้าจะเทียบกับทีมอื่นๆที่ว่าอยู่ในทีมหนึ่ง ซึ่งสีม่วงที่ผมมีอยู่ทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวที่อัพเต็มบั้งแล้ว ส่วนสีเหลืองก็มีอยู่ด้วยกันอีก สี่ ตัว สำหรับสีฟ้าแล้วก็มีอยู่ด้วยกัน ห้า ตัวทั้งหมดที่ อัพเต็มบั้งแล้ว ส่วนฮีโร่ตัวสีเขียวก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ หก ตัว ที่ว่าอัพเต็มบั้งแล้ว และฮีโร่สีแดงก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัวที่ว่าอัพเต็มบั้งพร้อมที่จะใช้งานได้ ซึ่งรวมแล้วทั้งหมดก็มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว ซึ่งก็ถือว่าน้อยครับ เพราะว่าผมเป็นสายฟรีครับ ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอาละครับ ไปรับชมไม้แรกของผมเลยครับกับ วอลแมตช์นี้ ไม้แรกของผมเล็งที่เป้าไปที่ทีมที่อ่อนที่สุดของทีมคู่ต่อสู้ครับ โดยปกติแล้วฮีโร่ที่ผมเลือกไปผมก็จะเลือกเล่นในระบบ สี่หนึ่ง เปิดออกมาก็ถือว่าดี พอสมควรครับ มีเพชรสีเหลืองอยู่ทั้งหมด หก เม็ดด้วยกัน โดยส่วนตัวผมแล้วหลักการในการเล่นสนาม Very Fast ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ฮีโร่ของตัวเอง ได้ออกสกิลไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพราะว่าเราคงจะไม่มีเวลามากพอที่ว่าจะมาสร้างเพชรเพื่อให้ได้เพชรสวยๆ อย่างสนามอื่นๆ เราคงจะตายเสียก่อนครับ เพราะว่าสนามนี้เป็นสนาม Very Fast เราต้องทำให้ ได้ออกสกิลเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ จังหวะนี้ผมเลือกยิงไปที่ตัวสีฟ้าและลูกนี้เลือกยิงไปที่ แทงครับ ปรากฏว่าไม่ตายไม่เป็นไรผมมีเพชรระเบิดครับ แล้วก็ตาย สีแง่แก่ไปเลยครับท่านผู้ชม มาถึงตรงนี้ผมจะทำยังไงต่อดีครับท่านผู้ชมโอ้ผมเลือกที่จะระเบิดเพชรสีเหลืองแล้วก็เพชรมาดีด้วยครับ เอาเป็นว่าผมได้ออก skill อีกครั้งแล้วครับ แล้วผมก็ยิงไปที่ ทุกตัวเลยครับแล้วก็เล็งไปที่สีแดง ตายสีแง่แก่ไปเลยครับ แล้วก็ยิงไปที่ตัวสีเหลือง ยังไม่ตายครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้ออก skill อีกครั้ง ผมออก skill สีม่วงก่อนเพื่อให้ความแรงของการยิงเพิ่มขึ้นแล้วก็ยิงไปที่ตัวเดิมครับ โอ้โหถือว่าเป็นงานง่ายเลยครับตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว ส่วนผมมีครบทุกตัวเลยครับตอนนี้ ค่อยๆเล่นเลยครับตอนนี้สบายเลยครับ แล้วก็ไม้แรกผ่านไปด้วยดีครับท่านผู้ชม มาดูไม้ที่สองกันครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมผมเลือกเล็งไปที่ทีมที่อ่อนที่สุดของ ทีมคู่ต่อสู้ครับ เปิดเพชรออกมาแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยครับได้เพชร ระเบิดเลยครับ ได้ออก skill เร็วมากเลยครับสำหรับตัวสีม่วง ผมจะทำยังไงต่อดีครับตอนนี้ ถือว่าเพชรแดงก็ยังกระจัดกระจายกันอยู่เลยครับตอนนี้ โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับผมบรรเลง แต่งเพชรไปนิดหน่อยครับ เอายังไงต่อดีครับท่านผู้ชม ผมเลือกที่จะออก skill ก่อนครับแล้วก็ยิงเพชรไปเลยครับปล่อยทิ้งไป ตอนนี้มาหน้า ก็ใกล้จะเต็มแล้วครับผมเลือกยิงไปอีกครั้งแล้วก็เพชรมาดีด้วยครับ อ่าตอนนี้ได้ออก skill แล้วครับท่านผู้ชม ออกครบทุกตัวเลยครับท่านผู้ชม ยังไงต่อดีครับ แล้วก็เล็งไปที่ตัวสีฟ้าครับ อ่าตัวสีเขียวสีแง่แก่ไปแล้วครับท่านผู้ชม หมดโอกาสที่จะซุบชีวิตตัวอื่น เอาไงต่อดีครับท่านผู้ชมในขณะนี้ ถือว่า ตายไปแล้วสองตัว แล้วก็ จังหวะนี้รอดมาได้ไง ยิงไปเลยครับไม่กลัวว่าจะสะท้อนกลับมาแค่ไหนครับ เรามีฮิว ไว้คอยเพิ่มเลือดอยู่แล้วครับท่านผู้ชม ในจังหวะนี้ดับไปอีกหนึ่งลาย แล้วก็ ยังรอดอยู่ จังหวะนี้ไม่เหลือครับท่านผู้ชม สีแงแก่ไปอีก ทีมที่สอง ยังอยู่ครับท่านผู้ชมโอ้โหอึดจริงๆ หิวตัวนี้ มันจะอึดสักแค่ไหนกันเชียว อ๋อหิวอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้จังหวะนี้เพชรมาดีมากครับ สีแดงเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ไม่เหลือครับทีนี้ครับ จบไปไม้ที่สองจบไปอย่างสวยงามครับ สำหรับไม้ที่สามแล้วผมก็จะเล็งไปที่อ่า ผมจะเก็บเศษครับสำหรับไม้นี้ เพราะว่าที่จริงแล้วผม เป้าหมายหลักๆที่ผมมาร่วมร่วมทีมนี้ก็คือเป็นครั้งแรกก็ตั้งใจว่าจะมาช่วยเก็บเศษอย่างเดียว แต่ว่าเผอิญว่าเออลองเปิดดู ว่าจะ สำเร็จหรือไม่ ก็ถือว่าผ่านไปสองไม้แล้วก็ สำหรับไม้นี้ก็ขอเก็บเศษ ให้เพื่อนๆหน่อยก็แล้วกันครับ การเก็บเศษก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชม ถ้าพลาดมานี่อ๋อถือว่าโดนซุปขึ้นมา เต็มเลยนะครับ เพราะมีถึงตัวซุปทั้งหมดสองตัวด้วยกันครับท่านผู้ชม มาดูจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหไม่ตายครับ แล้วก็ได้ซุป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 ยังไงก็ไม่ติดครับจังหวะนี้ครับ ผมก็เลยได้ออกสเกีลครับตอนนี้ เป็นโอกาสของผมแล้วครับ ผมเล็งไปที่ตัวสีเหลือง แล้วก็ แล้วก็ เล็งไปที่ตัวไหนตัว ป้าหม้อแกงครับ ป้าหม้อแกงนี้ถือว่าตัวอันตรายเลยทีเดียวครับ แล้วก็ ตัวนี้ได้ออกสเกีลไม่เหลือครับท่านผู้ชม ระเบิดตัวเองตายไปสิครับ ยังเหลือแค่ตัวเดียวครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ อ๋อยังรอดตายมาได้วุดวิดครับ โอ้โหได้ซุปแล้วครับท่านผู้ชมซุปติดไหมติดไหมอ๋อติดมาตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โห ติดสีม่วงมาด้วยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะนี่ตัวสีม่วงนี่ ถ้าได้ออกสเกลนี่มีฮาครับท่านผู้ชม แล้วก็ตายไปก่อนครับ อายุสั้นไปหน่อยครับซุปไม่ ซุปมาได้ไม่ทันไรเลยก็ตายไปแล้วครับ จังหวะนี้ครับไม่เหลือครับท่านผู้ชม แล้วผมก็สามารถเก็บเศษให้เพื่อนได้ แล้วก็มาต่อกันที่ไม้ที่สี่เลยครับผมเล็งไปที่ทีมที่อ่อนที่สุดเหมือนเดิมครับ แล้วทีมที่ผมเลือกไปตีก็คือทีมสีฟ้าล้วนครับ อ๋อมีโอกาสอยู่ครับตอนนี้มีเพชรสีฟ้าอยู่เยอะพอสมควรครับ ระเบิดไปก่อนสามเม็ด แล้วก็ได้อีกสามเม็ดเป็นหกเม็ดแล้วครับได้ออกสเกลไปสองตัว ผมก็เลือกฮิลก่อนแล้วก็ยังไม่ออกสเกลครับรอเพื่อนก่อน ตอนนี้ได้ออกสเกลครบแล้วครับตอนนี้ผม เลือกตัวที่ว่าไป ลดเกาะก่อนครับ แล้วก็ยิงไปที่ ตรงกลางครับ โอ้โหตายอนาถครับ ผมโดนสวนกลับครับ โอ้โหจังหวะนี้ทำให้ผมเป็นง่อยเลยครับออกสเกลอะไรไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเป็นง่อยเลยครับตอนนี้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมจะไหวไหมครับตอนนี้ครับโอ้โหตายไปแล้วหนึ่งตัวครับ จังหวะนี้ ผมได้ออกสเกล โอ้โหจังหวะนี้โดนเข้าไปอีกแล้วครับเป็นง่อยไปเลยอ๋อโหตายไปแล้วสองตัวครับท่านผู้ชม ไหวไหมครับจังหวะนี้ เอาไงต่อดีครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยวผมได้ออกสเกลแล้วโอ้โหผมโดนยิงครับเหลือสองตัว แต่ว่าจังหวะดีครับผมได้ออกสเกลครับผมยิงไปที่ตัวสีเหลืองอ่าเหลือแค่ สองอ๋อเหลือตัวเดียวครับตอนนี้อ๋อถือว่าเป็นโอกาสดีครับผมโดน จังหวะนี้ออกสเกลไม่ได้ แต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้ครับท่านผู้ชมมันแค่ทำให้ผมเป็นง่อยไปชั่วขณะครับ ก็ถือว่ายังดีครับท่านผู้ชมอ่าผมเป็นง่อยอยู่ครับตอนนี้ครับ ผมก็จะเลือกมาเล่นเพชรใน ข้างข้างขวาครับ อ๋อตอนนี้ผมได้ออกสเกลแล้วครับท่านผู้ชมออกไปอีกแล้วครับยังไม่ตายครับ อ่าแล้วมันก็ได้ออกสเกลทำให้ผมเป็นง่อยอีกครั้งครับ แล้วเพชรก็มาดีมันก็เลยตายอย่างอนาถครับท่านผู้ชมจบไปได้สำหรับไม้ที่สี่ครับสวยงามมากครับ สำหรับไม้ที่ห้าทีมที่ผมเลือกไปตีก็คือเป็นทีมเดิมกับที่ว่าผมได้ตีไปในไม้ที่สองครับ ซึ่งทีมที่ว่าผมเอามาก็คือเป็นทีมสีเขียวเป็นหลักครับ ซึ่งจัดมาในระบบ สี่หนึ่ง ครับ ม่วงเหมือนเดิมครับม่วงก็จะเป็นตัวฮิลครับ จังหวะนี้ตายไปแล้วหนึ่งตัวครับ อ่าแล้วก็ตัวซุปก็สีเงแก่ไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับโอ้โหดูเหมือนง่ายนะครับท่านผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้โอ้เขาได้ออก skill ครับแต่ว่าผมมี ตัวที่สามารถล้าง buff ได้ครับโอ้โห ไม่เหลือครับจังหวะนี้ ตายไหมครับอ๋อสีเงแก่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ได้ฮิวขึ้นมา ก็แค่มีแค่ตัวฮิวครับทำอะไรไม่ได้เยอะครับ ยังไงก็ตายครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ ไม่เหลือครับ จบไปครับสำหรับไม้ที่ห้าก็ถือว่าสวยงามครับมาดูไม้ที่หกกันครับ เปิดเกมมาก็ถือว่าดีใช้ได้ครับเปิดมามีแดงอยู่ทั้งด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเมตรครับแล้วก็ได้ออกไปแล้วสามเมตรครับ เริ่มต้นยังไงต่อดีครับท่านผู้ชม ติดตามครับไม้สุดท้ายของผม ว่าจะสามารถ ประสบผลสำเร็จได้ไหมครับ ไปไงต่อดีครับท่านผู้ชม ผมเลือกที่จะโอ้โหแล้วก็ได้ออก skill ครับ โอ้โหโดนสับเข้าไปแต่ไม่ตายครับท่านผู้ชม ผมได้ออก skill ครบทั้งสามตัว สี่ตัวกับตัวฮิวครับ จังหวะนี้ แชร์ อืมได้ซุป อ๋อตายไปหนึ่งครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ เผา ตายไปทีเดียวเลยครับ และทีมของผมก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน หกพันห้าร้อย กับ ห้าพันหกร้อย ครับถือว่าขาดพอสมควรครับท่านผู้ชม มาดูกันโอ้ว่าผมได้คะแนนสักเท่าไหร่ ผมได้ อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนครับ อยากจะบอกว่าฟุกมากเลยครับสำหรับแมตช์นี้ปกติแล้วผมที่โหล่ครับที่โหล่เลยครับ อยู่ท้ายตารางเลยครับแต่ว่าแมตช์นี้โอ้โหถือว่าเป็นการต้อนรับอย่างดีเข้าสู่ทีมหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ว่าให้การรับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยครับ